สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่กับพี่นุ้ยนะคะ NNK Channel วันนี้ก็อยู่กับเจ้าบิ๊กซี นี่นะคะวันนี้เราจะทำการเอาบิ๊กซีเล่นน้ำนะคะอยากเล่นมานานแล้วนะคะจากคลิปที่แล้วที่เห็นพี่กดกับพี่โด่งนะคะลงเล่นนะคะลองอิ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 งตัวนี้ก็ประมาณ6 ขวบแล้วนะคะทุกคนจะ7 ขวบแล้วนะเดือนตุลานี่ เดือนอะไรนะพี่กด เดือนตุลานะจะครบ7 ขวบนะคะบิ๊กซีนะคะ บิ๊กซีก็จะได้7 ขวบแล้วบิ๊กซี เนี่ยค่ะตอนนี้เราจะทำการนะคะให้พี่โด่งนะคะมัดแล้วฮะแล้วเอาบิ๊กซีลงน้ำกันนะคะทุกคนทำการมัดแล้วนะคะนี่ มัดเชือกคล้องนะคะ จะทำการเอาบิ๊กซีลงเล่นน้ำนะคะทุกคน นี่ไปแล้วนะคะ แล้ววิ่งแล้วน้ำแล้ววิ่งน้ำแล้ว อยากเล่นแย่แล้วนะคะ อยากเล่นแย่แล้ว สีดูไม้มันดมก่อนพี่กด
เดี๋ยว
สีให้มันดมไม้ให้มันเล่นงับก่อน งับแล้วงับแล้ว
ดูมองดูไป
ไปแล้ว
ไปดิ
ไปด้วย
ไป เอามา
ไปแล้วบิ๊กซีไปแล้ว
ไปไหน
นี่นะคะบิ๊กซีตอนนี้กำลังเล่นน้ำอยู่
ไป ไป
ปล่อยปล่อยบิ๊กซีปล่อย
เอามา
ไม่เห็น เต็งเอามาขึ้นฝั่งอะกด ให้มันมองอ้องับน้ำงับน้ำบิ๊กซีงับน้ำ ไปแล้ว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 กระดึบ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 ไปเอาไม้แล้ว งับ งับมาแล้วงับไม้มาแล้ว
งับไม้มาให้ใคร ให้อาดง
ปล่อย
ซีปล่อย
ไปเร็ว ไป
มันยืนมาได้มันยืนมาได้
เอายืนไม่ได้เอายืนไม่ได้เอา ซีมามา
ไปเร็ว ไป
มา อันนี้มาเร็วๆ
โอ้กระโดดด้วยมีกระโดดด้วยอ่ะ
มึงจะมา เล่นเจ็บไปทีเล็บมึงอ่ะ
น้อยขอเล่นกับพี่ซีด้วยได้ไหม
เดี๋ยวให้บิ๊กซีเล่นก่อนบิ๊กซีเหนื่อยแล้ว ไม่ได้เล่นน้ำนานอ่ะ บับ
บอก
ขึ้นบกแล้วขึ้นบกแล้วบิ๊กซีขึ้นบกแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
มาบิ๊กซีมาเอาไม้มาให้ในตัดไม้มาให้ในตัดอ่ะในตัดอ่ะหยิบไม้น่ะเอาวางให้ได้อ่ะ วางให้ในตัดบิ๊กซีปล่อยเออปล่อยให้น้องปะควางไปแล้วน้องควางไปนู่นแล้วนู่น นู่นน้องคว้างไปนู่นแล้ว
เพราะแรงผมเยอะไงครับ
เร็ว นี่มานี่เร็ว
นู่นได้แล้วบิ๊กซีได้มาแล้วงับแล้วงับ
มา
อ้าวมาแล้ว
มาเร็วมาหาน้องมาหาน้อง
โอ้ยน้ำเข้าปากแล้ว ปากใหญ่ด้วยน้ำเข้าแล้วน้ำเข้าแล้วจะจมน้ำเปล่า เอ้ยน้ำเข้าคอน้ำเข้าปากแล้วโอ้ยบิ๊กซีจมแล้ว
แก่แล้วอะ
บิ๊กซีเก่งเอาน้ำไม้เอาไม้มาให้น้องไม้ให้น้องไม้ให้น้อง ไม้ให้น้อง
เอา
เหนื่อยเหนื่อยน้ำลึก
ไปเร็วเร็ว
เดี๋ยวให้
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยอยู่
เอาให้ตาคว้างให้ตาคว้าง
โอ้ยบิ๊กซีเหนื่อย
มันไม่ไกลหรอก
มันต้องให้มันออกกำลังทุกวันแล้วเนี่ยเหนื่อยอะ
เดี๋ยวดิบิ๊กซีจะเอาไม้มาให้นายตัดแล้ว
มาเร็วครับ
รอก่อนบิ๊กซีมาแล้วบิ๊กซีมาแล้วมาบิ๊กซีมาเร็วเอาไม้มาให้นายตัดเร็ว
เด็ก เด็กที่ใส่ฉลา
อ้าวให้นายตัดให้น้องให้น้อง
ให้น้อง
บิ๊กซีเอาไม้ให้น้องดิ อ้าวคายให้แล้วคายแล้วนี่
โอ้ ไปแล้ว
เดี๋ยวให้บิ๊กซีเหนื่อยบิ๊กซีเหนื่อย
พอแล้วพอแล้วลูกมาเอาขึ้น
เหนื่อยแล้วเนี่ยบิ๊กซี โอ้ มึงจะเอาไม้ใหญ่เกินไปแล้ว
นี่เร็ว
โอ้งับไม้ใหญ่แล้ว เอา
กัด
พอพอพอปล่อยปล่อย
ไป
ตอนว่าเอาไปทำหมาย่างดีกว่า
ฮะ อยากจะเล่น
อยากเล่นมากอยากเล่นกับบิ๊ก
เข้าฟัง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 
เฮ้ยนี่นี่นี่เอา
ไม้มาแล้วไม้มาแล้ว
ยิบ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  ยิบไม้ก่อน
ไปดูเอามาขึ้นเลย
ยิบไม้ให้เร็ว
ไปลูกไปขึ้น
ว่า
ขึ้นแล้ว
โอ้ยนั่น
โอ้ยเหี้ยเล็บบาดคนเนี่ย
มาเล่นเอามาเล่นตื้นๆนี่เดียวเล่นน้ำมาตีน้ำให้มาเล่น
เร็ว
ตามกฎอะบิ๊กซีอะ
เก่งมากเก่งมาก
ปรากฏ
ลงมาดิมัดออกดิ
นี่นะบิ๊กซีโอ้สลัดหัว
เราเล่นแล้วอ่ะ มาน้อย เล่น
อุ้ยจมจม
เออ เต็มหมดเลย
เหนื่อยเหนื่อย
แต่ว่าดื้อขนาดนี้ต้องทำหมาย่างแล้วแหละ
น้ำเข้าปากแล้วอุ้มได้โดอุ้มไหวไหม
เต็มนมเลย
แก่แล้วน่ะ
ไหนไหม
แก่แล้ว
ไหนไหม
จะ7 ขวบแล้วบิ๊กซีอ่ะ
ไปเอาขึ้น
ไปขึ้นไปบิ๊กซีขึ้น
อ่ะเร็วขึ้นเร็ว
กดไม่ขึ้นอ่ะบิ๊กซีก็ไม่ขึ้น
ไปขึ้น ขึ้นลูก ขึ้นก่อน
กดก็มาขึ้นดิ
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน
อ่ะเร็ว
ขึ้นก่อน
อ่ะเร็ว อ่ะเร็ว
นี่ฮะตอนนี้บิ๊กซีก็ดูนะ
กดขึ้นแล้วกดขึ้นแล้วไปไปไป
ดูนะ
มามามา
คอยดูคนไม่ยอมขึ้นนะ
มามามา มาเร็วเร็ว
ดูดู
เร็ว
เร็ว ดูสิ เร็ว
ไม่ยอมขึ้น
เร็ว
ไม่ยอมขึ้น
ต้องอุ้มและ สวัสดีเบสซี่
นี่อุ้มมาแล้ว อุ้มเป็นเด็กเลย
ว้าย
ไปแล้วนะไปแล้ว เหนื่อยเหนื่อยจัด
อ่ะเร็ว
ไม่ยอมไม่ยอมยังไม่ยอม ยังไม่ยอมจะเล่นต่อจะเล่นต่อ วันนี้ก็ต้องจบลงไปเท่านี้นะคะสำหรับการพาบิ๊กซีเล่นน้ำนะคะ